มารอชมขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 914 สวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพนะครับ ที่ใช้ รถดีเซลราง Kiha183 ทำขบวน กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านโป่งนะ